วัสดีครับพี่น้องครับมีพี่น้องหลายท่านถามว่าต้นมะขามเทศ หรือต้นไม้อื่นๆที่ทำเป็นพืชพี่เลี้ยงสามารถ เป็นพืชพี่เลี้ยงให้จำนวนผักหวานป่าประมาณกี่ต้นอันนี้ผมใช้มะขามเทศนะครับ นะฮะเป็นพืชพี่เลี้ยงพี่น้องดูนะครับ มะขามเทศเมื่อเขาโตแล้วเขาก็จะกางร่มให้ร่มเงา นะห้าสิบห้าสิบร่มบ้างแดดบ้างห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผมปลูกนี่ระยะห่าง ปลูกผักหวานนี่ระยะห่างนี่ฮะ ระยะห่างเมตรคูณเมตร นะเมตรคูณเมตร เห็นไหมฮะอันนี้อยู่ภายใต้ ของ ต้นมะขามเทศนะครับ นะฮะ พี่น้องดูภายใต้ต้นมะขามเทศ เป็นแถวแถวไป เพราะฉะนั้นแถวหนึ่งผม ในจำนวนหนึ่งแถวเนี่ย นะครับ ผมนับดูแล้วจะได้ประมาณ ยี่สิบต้นนะระยะห่างเมตรคูณเมตร นี่นะฮะ ระยะห่างเมตรคูณเมตร อันนี้เป็นพืชพี่เลี้ยง มะขามเทศเมื่อโตแล้วจะกางร่มให้ร่มเงานะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งแถวประมาณยี่สิบต้น มะขามเทศต้นนี้ จะสามารถนะฮะเป็นพืชพี่เลี้ยงให้ผักหวาน นะในจำนวนหนึ่งแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆหนึ่งต้นสามารถเป็นพืชพี่เลี้ยงผักหวานป่าได้ประมาณนะ สองร้อยนะฮะ สองร้อยต้นเลยทีเดียวนะครับเพราะแถวหนึ่งยี่สิบนะครับ แถวหนึ่งยี่สิบ ห้าแถวก็หนึ่งร้อยแล้วนี่ได้ตั้งหนึ่งสองสามสี่เป็นสิบแถวสิบห้าแถวเลยนะครับ คือสิบห้าคูณสิบห้าแถว นะครับ ถึงยี่สิบคูณยี่สิบแถว นะครับเพราะฉะนั้น มะขามเทศต้นหนึ่งสามารถเป็นพืชพี่เลี้ยงผักหวานป่าเราได้ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยต้น นะครับ นี่ให้ความรู้พี่น้อง นะฮะเป็นลักษณะของสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีของเรานะครับครับ สวัสดีครับ